เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุย เอายัง
เอาเลย ไม่เอาแล้วเหรอเนี่ย
เอาแล้วมันเห็นแค่นี้ เห็นสับปะรดป่ะไม่งั้นต้องให้เห็นนะสับปะรดเนี่ย
อ่ะ นี่เดินปักคลองต่อได้เลยนะ
ใช่ก็เดี๋ยวก็ค่อย ขับรถไปล้มติดวันนี้ขอบคุณด้วยพี่บอย Peacemaker ฮะขอบคุณนะขอบคุณด้วย
สวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีครับฮะ
เฮ้ย เพิ่งมา
อ่ะ คุณทักเหมือนลา เหมือนลาเลยอ่ะ
เจ๊ดำทอล์คคุยทุกเรื่องกับคนที่อยากคุยนะจ๊ะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางด้านหน้าที่เห็นตรงนี้วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่นานๆเจอกันทีเจอกันทีก็นานๆแล้วก็คุยกันไม่ค่อยได้สาระอะไรเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้จะพยายามขุด เอาประสบการณ์ชีวิตของผู้ชายคนนี้ที่แบบผ่านร้อนผ่านหนาวมีทั้งช่วง high slow ของชีวิตช่วงที่ดีช่วงที่แย่หลายคนรู้อยู่แล้วแต่วันนี้มาคุยกับเขาแบบเจาะลึกและที่สำคัญเป็นแฟนบอลสเปอร์ด้วย ซึ่งช่วงนี้พังงาดเหลือเกินแอคเหลือเกิน
ถ้าจะคุยคนเดียวขนาดนี้ก็ไม่ต้องมีผมก็ได้
โปรยเข้า
นี่โปรยเหรอ
คุณไม่เคยดูพี่ต่อยไตรภพอ่ะ
ครึ่งชั่วโมงอะนะ ครับ
เนี่ยเขาจะพูดแบบความดีของคุณคุณจะเป็นคนที่ดีที่สุดในโลก
อ๋อโอเคโอเค โอเค
คุณรอแป๊บนึง
ได้ได้เดี๋ยวรอก่อน
อนุวัฒน์ สงวนศักดิ์ภักดีบอย Peacemaker สวัสดีจ้ะพี่บอยจ้ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมรอคุณพูดให้จบก่อนนะ
ดีจ้ะ เข้าแล้ว
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้วเข้าแล้วเอาแล้วเอาแล้ววันนี้ขอบคุณมากพี่บอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามารายการให้น้องเนี่ย
โอ้
คือบอกตอนทำช่องตอนแรกเนี่ยนะชวนพี่บอยมาตอนนั้นเพื่อนซีไม่มีซัวออนทัวร์ไปที่ร้านคุณโกโตกุไปทานกันได้อร่อยมากอาหารญี่ปุ่นมีครบวงจรเลยปิ้งย่างก็มีชาบูก็มีแล้วก็ซูชิซาชิมิมีหมด
ใช่ ชาบู มีหมด
ช่วงนี้เป็นไงงานยุ่งไหมพี่บอย
ก็เรื่อยๆครับ
เรื่อยๆอย่ามาทำเป็นสุภาพเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆจริงๆเรื่อยๆก็ถ้างานเยอะจะมีเวลามานั่งคุยไหมล่ะ
<laughs> เอาเรื่อยๆนะ ก็จริงไหมรายการกูไม่มีค่าตัวด้วยนี่หว่า
เออ ใช่
คำถามแรกพี่บอยโตมายังไง
ครับ อืมนี่มันด่ากูหรือเปล่าเนี่ย
คำถาม
จริงเหรอ
โตมายังไง
โตมาแบบกึ่งกึ่งสู้ชีวิตนิดๆอ่ะเพราะว่าทุกอย่างแบบช่วยเหลือตัวเองมาตลอด
ช่วยตัวเองมาตั้งแต่เด็ก
ช่วยตัวเองตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่13 14ก็เริ่มละ <laughs> ไม่ใช่
เนี่ยกู
คุณเนี่ย
มันพูดทำไมว่าซีเรียสแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเรามาทักเนี่ย
ก็คือโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้สบายนัก
กลาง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 ๆช่วงขาลงช่วงขาลงของที่บ้าน
หาเช้ากินค่ำ เอาเหรอแปลว่าก่อนที่บอยจะเกิดเนี่ยก็คือที่บ้านโอเค
ก็ช่วงเด็กๆช่วง อนุบาลประถมในช่วงเฟื่องฟู
อ๋อโอเค
ช่วงเฟื่องฟูกราฟขาขึ้น ช่วงที่เราเริ่มโตเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย ก็เริ่มขาลง
อ๋อคือลำบากแล้วเริ่มแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ใช่เริ่มลำบากแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเราเห็นเด็กสมัยนี้เวลาแบบพ่อแม่ไปรับไปส่งแบบม.3 ม.4 ม.5โอ้โหเราก็รู้สึก
จ้ะ
ดีเนาะพวกเขาแบบว่าโชคดีอะไรอย่างเงี้ยของเรานี่คือแม่พาขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนมัธยมวันแรกวันเดียว
คือไปให้รู้
แล้วก่อนหน้านี้ไม่เคยเดินทางลูปนี้มาก่อนคือรูทเนี้ยไม่เคยเดินทางมาก่อนนะแม่บอกว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปโรงเรียนเปิดวันแรก ก็พาไปปึ๊บ วันรุ่งขึ้นไปเองได้แล้ว ในใจเราก็แบบเหรอวะ
มหนึ่งนี่คือที่เทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่เรียนอนุบาลประถมเนี่ยโรงเรียนมันอยู่ตรงข้ามบ้าน
อืม อ๋อมันง่าย
มาตลอดก็เดินไป
มันง่ายอ่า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 สะดวกใช่ไหม
ตรงข้ามบ้าน 3 นาทีถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แล้วมันก็ไม่เคยต้องออกสู่โลกกว้างไง
อืมอืมอืม
พอเราขึ้นรถเมล์ครั้งแรกมันก็แบบโหเฮ้ย
อืม
โลกมันกว้างใหญ่อ่ะ
อ่าแล้ววันเดียวด้วยนะที่แม่ไปส่ง
วันเดียววันเดียว
<laughs> ที่เหลือเริ่มด้วยตัวเราเองเลย
ใช่ด้วยตัวเราเองแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
เป็นอย่างนั้นอะตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มแบบดูแลตัวเอง
อ่าต้องสู้ชีวิตแล้ว
สู้ชีวิตมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืมอืมอืม
แม่ก็มีมั่งไม่มีมั่งอะไรครับเพื่อนซีคือมาม่า
อืม อ๋อก็คือเป็นจังหวะชีวิต
ใช่ใช่
คือช่วงเด็กกับพี่บอยก็ไม่ได้ซึมซับหรอกว่าสบายลำบากเป็นยังไงแต่พอโตไปเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่นเนี่ยรู้แล้ว
ใช่ช่วงเด็กแบบเด็กมากๆเนี่ยคือเด็กมากๆเนี่ยคือแบบของเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ย เริ่มลำบากแล้ว อืมอืม
คือไม่เคยขาดอยากได้อะไรได้
อ่า
รถชาร์จไฟคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยโอ้พ่อซื้อให้แบบอยากได้ปุ๊บซื้อเลย
เออเออเออ อืมอืมอืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันได้มาตลอดถึงพอว่าพอเราเริ่ม
อ่า
turn จากประถมขึ้นมาเป็นมัธยมเนี่ยเราก็เริ่มค่อยๆรับรู้ว่า เฮ้ยเขาคงมีปัญหาแหละ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะสลับกันเนาะ คือถ้าลำบากตอนเด็กมาตอนวัยรุ่นสบายขึ้นมาหน่อยมันจะแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
มันก็จะ happy ชีวิตมันก็จะโอเค
มันเป็นช่วงที่ตอนนั้นพ่อของเราแบบ ประสบอุบัติเหตุด้วยแบบเป็นสโตรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จ้ะ
แล้วก็เดินไม่ได้
อ่านั่นก็เลยเป็นที่มาเป็นที่มาแล้วถ้าสมัยเด็กเด็กชายบอยในโรงเรียนนี่เป็นจะเป็นคนประมาณไหนหลังห้องกลางห้องตั้งใจเรียนเกเรไหม
มันก็เลยช็อตไปใช่ใช่ หลัง หลังเลย หลังเลย
หลังห้องเลยเหรอ
หลังเลยแต่ ไม่เชิงเกเรแบบทำผิดกฎโรงเรียนขนาดนั้นนะครับแต่ว่าจะชอบแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เออไม่ค่อยตั้งใจเรียนแล้วก็
เออ น่าจะพวกเดียวกัน
คุยเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เมาท์มอยกันไปอยู่หลังห้องไปแต่ว่าไม่ได้มีผิดกฎระเบียบอะไร
อยู่หลังห้องเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ผิดไอ้โรงเรียนเขาเข้ากี่โมง
แปด
เรามา11นี่เขาเรียกผิดกฎไหม เขาเรียกผิดไหม
ไม่ไม่หรอกก็แล้วแต่
เออก็เป็นแบบนั้นอ่ะแล้วก็แบบโดนเรียกผู้ปกครองไม่
เออ
นิดหน่อย 18ครั้ง
เนี่ย
เขาก็ไม่รู้นะเขาทนเรียกทำไมตั้ง18ครั้งเขาไม่เอาออกตั้งแต่ครั้งที่สองที่สามนะ
เขาก็ เรียกหกเจ็ดครั้งก็ต้องรู้แล้วล่ะว่าเออมันคงต้องพอแล้วสิ้นสุดกันที
โอ้ แต่มันเป็นเคสเดียวคือมาสาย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 ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเป็นเรื่องเดิมๆซึ่งมั่นก็ปรับยากอะเราเข้าใจว่า
ใช เอาจริงสมัยก่อนมันก็แอบเข้าบ้างแอบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมโรงเรียนมัธยมอ่ะมันจะมีแบบเฮ้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ ก็แวบหน่อย
แวบทางนู้นเข้าทางนี้เดี๋ยวรอดไว้ไม่ต้องผ่านฝ่ายปกครอง
เอ อ อืมอืมอืม
ก็เพื่อนๆจะรู้กันว่า
18 ครั้งนี่คือที่เขาจับได้นะ
ที่เขาจะได้ <laughs> ก็หมดสิทธิ์สอบ หลายวิชาอยู่อะจนแบบไปสวัสดีอาจารย์ประจำชั้นเขาไม่คุยด้วยแล้วอะ
อืม เขาเอื่อมแล้ว
เหมือนเราไม่ได้มีตัวตนเหมือนเราแบบไม่ได้อยู่ในโรงเรียนนี้
เขาคิดในใจเอ๊ะเด็กชายอนุวัฒน์ใครวะ
เออมันยังอยู่ในโรงเรียนนี้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอารมณ์เนี้ยแหละคือเพื่อนๆจะรู้กันว่าไอเนี้ยโรงเรียนเข้า11
เออ แล้ว
โมง
ใช้เวลาของญี่ปุ่นเกาหลีแหละดูแลว
ใช่ใช่ใช่ เหมือนแบบเรียนครึ่งวันละครึ่งวันหลังอ่ะ
อ๋อไอ้นี่เรียนพาณิชย์ตั้งแต่เด็กเลยดีกว่าภาคบ่ายเรียนภาคบ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่อารมณ์จะประมาณนั้น
แล้วเด็กชายบอยมีความสามารถพิเศษไหม
ความสามารถพิเศษตอนนั้นเหรอคือรู้ว่าตัวเองชอบร้องเพลง
อืม
ตั้งแต่เด็กๆคือชอบร้องเพลงไปเรื่อยๆอ่ะแบบได้ยินเพลงนี้เราก็จะ
ตั้งแต่เด็กเลยพี่บอย จำแล้วก็ร้องตาม
จำร้องตามเพราะว่าเรามีพี่สาวสองคนที่ห่างกับเราแบบ6 ปี5 ปีอย่างเงี้ยเขา turn เป็นวัยรุ่นเร็วกว่าเรา
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เขาฟังเพลงก่อนเราแต่ว่าสมัยก่อนเราก็จะนอนอยู่ห้องเดียวกันกองกองกับพี่อะไรเงี้ยแล้วเขาเปิดเพลงอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินมาตั้งแต่สมัยนั้นอะ
อือฮึ อ่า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  มันก็เข้าหูตลอด
ได้ยินมาเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราชอบร้องนะแต่ไม่รู้หรอกว่าร้องดีไม่ดีร้องอะไรเงี้ยร้อง
อืม อืม ก็คือแค่ชอบอะร้องไปเรื่อยมีความสุขกับการได้ร้องเพลง
ใช่ใช่ ถูกต้องก็ร้องไปเรื่อยๆเออมัน
เออเออ
เพลงมันเพราะดีว่ะอะไรเงี้ยก็ร้องไป
อืมอืมอืม
ร้องไปเรื่อยๆจน
อ่า แล้วพอร้องเพลงเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชอบร้องเพลงมันไปมีโอกาสตอนไหนพี่บอย
มันเป็นมีโอกาสคือตอน
มีไหมกิจกรรมโรงเรียนไหมประกวดร้องเพลงประกวดอะไร
น่าจะช่วง น่าจะเป็นช่วงมปลายละแต่มันไม่เชิงว่าเป็นประกวดร้องเพลงมันเป็นเหมือนกีฬาสีนี่แหละ
ออกมาปลายแล้ว อืมอืม
มันเป็นโรงเรียนเล็กๆอะนะโรงเรียนแบบโรงเรียนธุรกิจโรงเรียนแบบพาณิชย์อะโรงเรียนเล็กๆแล้วก็
อ่า อ่าอ่าอ่า
คือเหมือนเขาจะมีกีฬาสีแล้วก็ให้คนเด็กในห้องเนี่ยทำกิจกรรม
จ้ะ อืม
ทีนี้ไอ้เพื่อนเรามันก็เป็นแบบเล่นกีตาร์แบบ
อ่ามีตัวช่วยแล้ว
มันเล่นกีตาร์แล้วมันก็ไม่ค่อยร้องอะคนเล่นกีตาร์ส่วนใหญ่จะแบบ
อ่าใช่เขาจะมุ่งเล่นกีตาร์อย่างเดียวอ่า
ถ้าจะเท่ๆอ่ะแบบไม่ค่อยร้องอะไรเงี้ยเขาก็เลยหาว่าแบบ
<laughs> เออเออ ใครร้องได้วะ
ใครร้องได้อะไรเงี้ย
อืม
เราก็ไม่ได้เราอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเราก็ไม่ได้แบบ present ตัวเองอะไรเลยนะเพียงแต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะ
อืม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 
มันมีแบบ ศิลปินอยู่วงหนึ่งที่เราชอบอะไรเงี้ย
อืม
ที่เราฟังแล้วแบบเฮ้ยโหเพลงนี้แม่งเท่เลยว่ะ
อืมอืมนั่นก็คือวงอะไร
อะไรอย่างเงี้ยวงพอส
โอ้พี่โจวงพอสนะ
ใช่เราได้ยินเพลงที่ว่าง
อ่าที่ intro ขึ้นมาก็โคตรเท่เลยนะ
โหเท่เลยแล้วก็เสียง
อ่า อืม
เราก็เลยร้องเพลงนี้แหละ
เอาเพลงนี้เลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าก่อนหน้านั้นอะเราก็ร้องเพลงนี้แหละแบบในห้องอะ
อ่าอ่าอ่าอืมอืมอืม
เวลาเขาเปิดวิทยุเราก็ร้องกันแบบกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยทีนี้ไอ้เพื่อนเราคนนี้มันก็เห็นทรงว่าพอไปได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม เฮ้ยร้องได้เว้ย อืมอืมอืม
มันเลยเฮ้ยเอาเปล่าร้องกัน
อืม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 
เนี่ยงาน
ก็ต่างคนต่างไปแกะมา
อะไรเงี้ยแล้วก็มาซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ร้องกัน
อืม อ่า
ก็เริ่มมีคนทักตั้งแต่ตอนนั้นประมาณอายุประมาณ16 17อะไรเงี้ย
ก็เข้ามปลายแล้ว
ใช่ใช่
เข้าช่วงมปลายแล้วเฮ้ย
ใช่
บอยได้นี่หว่า
เฮ้ยร้องได้นี่เราก็นั่นแหละเป็นครั้งแรกที่มีคนเริ่มทักเราว่าแบบ
อืม
เฮ้ยมันร้องเพลงได้เนี่ย
อืมแล้วตอนคิดยังไงคิดว่าเอ้ยกูเอาดีทางนี้ไหมหรือว่ากูลองเอาสนุกเหมือนเดิม
อะไร ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอเราเริ่มฟังเพลงของวงพอสไปเรื่อยๆ
อืม อ่าเริ่มเริ่มลึกไปเรื่อยๆอ่า
ฟังเพลงของพี่โจ มันเริ่มมีความฝันนะ เฮ้ย เราอยากร้องได้แบบนี้
อ่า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 
เราอยาก อยากเท่แบบนี้อะไร
เออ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 
ก็เลยเริ่มมีฝันที่จับต้องละ
เริ่มวางแล้ว
ใช่
อ่า
เริ่มมีความฝันที่มันจับต้องแล้วว่าแบบ อยากเป็นนักร้อง
เฮ้ยก็เร็วเหมือนกันนะพี่บอยอายุ16 17นี่เริ่มรู้แล้วนะ
ใช่ใช่
เออบางคนนี่กว่าจะเจอตัวเองนี่โอ้โห20กว่านู่นก็เลยแล้วทีนี้เรามุ่งเลยปะ
มันไม่ถึงกับมุ่งนะแต่เราแค่มันเป็นความฝันที่เราตั้งเอาไว้
อ่า อ่าอ่า
แต่เราก็ยังแบบ
ก็ไปเรื่อย
ไม่คิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันจะใกล้เราอ่ะ
ๆอ่านึกออกเพราะยุคก่อนเนาะ
นึกออกไหมเพราะยุคก่อนมันไม่มีโซเชียล
เมื่อประมาณ 60ปีที่แล้วนะใช่ไหม
ไม่65 66ทุย
<laughs> คือประมาณ20กว่าปีที่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมมันไกลตัวมาก
มันไกลตัวมากแล้วมันก็
อืมอืม
ไม่เคยคิดเลยเพราะเราทำงานบริษัท
เอาช่วงนั้นทำงาน
เป็นพนัก พอเราเรียนม.ปลายใช่ไหม
อ่า
เราก็เรียนไม่จบ
จ้ะ
เพราะเราเป็นคนขยัน
ไม่แปลกหรอกเข้าใจเข้าใจ
ขยันเป็นคนขยันทำงานเราก็เรียนไม่จบพอเราเรียนไม่จบปุ๊บเนี่ย
อืมอืม
เราก็ไปซุกตัวอยู่ตามบ้านเพื่อนไปนอนอยู่บ้านเพื่อนไม่กี่ปี6
อ่า
ปี 7 ปีอะไรเงี้ย
เพื่อนชื่ออะไร
ไม่กลับบ้านเลย
เพื่อนชื่ออะไร
เพื่อนเหรอ
ตัวนี้ยังคบกันอยู่ปะ
ยังคบอยู่ยังรู้จักอยู่ยังรู้จักอยู่
<laughs>
เขาก็แบบเราก็นับถือพ่อเขาเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมไปเลยอ่ะพ่อเขา
อ๋อคือเหมือนเป็นเหมือน
อุ้ยอันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้เอา
โอ๊ย
เอาไว้ อุ้ยหล่นอีกแล้ว
โอ๊ยพอแล้วกูรู้แล้วพี่บอย
หล่นอีกอุ้ยหล่นอีกแล้ว เฮ้ยกบ
โอ้โหแล้วเนี่ยอ่ะที่บอกว่าไปอยู่บ้านเพื่อน
ไปอยู่นานแล้วพ่อเขาเห็นว่าเราเริ่มทรงไม่ดีแล้วทรงมึงไม่เอาอะไรเลยละ
แล้ว อ่ะ อ่าอ่าอ่า
เขาก็เลยบอกว่าไปสอบเทียบไปเรียนซะ
อืม
แล้วก็ช่วงเวลาวันธรรมดาเนี่ยถ้าไม่ชอบไปเรียนก็ไปทำงานพอดีพ่อเพื่อนมีโรงงาน
อ๋อ
ก็ให้ไปทำงานที่โรงงานทีนี้มันก็ยิ่ง
อ่าอ่า
พอไปอยู่โรงงานของบ้านเพื่อนเนี่ย
อือฮึ
มันเริ่มไกลออกไปจากวงจรที่เราฝันไว้อะ
เออก็จริงเนาะ
ความฝันเราอะมันเป็นซ่อมบำรุงอะอยู่ในโรงงานอะรู้เรื่องเครื่องไปสนใจเรื่องแบบระบบทำความเย็น
คือ อ่าอ่าอ่า
อยู่ในห้องซ่อมบำรุงอยู่ห้องเล็กเงี้ย
ซึ่งมันไกลจากภาพบอย Peacemaker วันนี้มากเลยนะ
โอ้โหมันไม่คิดว่าไม่น่าจะ
ไม่งั้นถ้าตอนนั้นอาจจะเป็นบอยโฟร์แมนไปแล้วนะ
ใช่ จริงๆมันเป็นเหมือนแบบคือเขาให้เราไปคุยกับช่างที่มาจากเยอรมัน
ใช่ป่ะ อ๋อเราพอได้ภาษา
เขาก็จะมาสอนวิธีใช้เครื่องใช้อะไรเขาก็ให้เราไปคุยไปทำไปฝึกงานไปแล้วเขาให้เงินเดือนอยู่ถึงเวลาวัน
อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
ศุกร์เสาร์ก็ไปเรียนไปสอบลอกเรียนสอบเทียบอย่างนั้นอ่ะก็ไปสอบไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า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  อ่า
แล้วทำไปเรื่อยเราก็รู้สึกว่าโหมันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ด้วยความที่เราเป็นคนแบบ ไม่ได้มาสายแบบชอบทำงานเป็นรูทีนด้วย
อืมอืมอืม จ้ะ
เราก็แบบ ไปโกหกพ่อเพื่อนว่าเดี๋ยวจะไปสมัครเรียนแบบจริงจังละ
อ๋อโอเคเพื่อที่จะพ้นจากตรงนี้
เพื่อจะพ้นจากนั้นอ่ะเขาก็ไม่
อ่าอ่า
เรื่องของมึง <laughs> แล้วแต่มึงอะไรเงี้ยก็ลองดูอะไรเงี้ยเสร็จเราก็เหมือนเราก็แบบ
<laughs> เออเออเออ อืมอืม
ก็ไม่ได้เรียนอ่ะ
อืม
ก็ไปหางานทำอีก
แต่ว่าไม่ใช่งานที่เราอยากไม่ใช่โอเคเป็นงานที่เราอยากจะทำมากขึ้น
ไม่ใช่โรงงานละไม่ใช่โรงงานละ ก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เพราะว่า
แต่ออกจากตรงนั้นก่อน
ยังออกจากนั้นก่อน
อ่าอ่า
ก็แต่ว่าสอบเทียบยังสอบอยู่นะ
อืมอืมอืม
เราก็เหมือนแบบที่บ้านก็รู้ว่าเราไม่ได้เรียนละ
อืม
ญาติก็เริ่มรู้ละ
อ๋อที่เริ่มเป็นวงกว้างแล้ว
ใช่ทีนี้ญาติก็เลยแบบดึงเราเนี่ย ไปทำงานบริษัทเขา
อ่า
ก็หนีไม่พ้นออฟฟิศอีก อันนี้เป็นหนักเลยเป็นบริษัทจิวเวลรี่
<laughs> ออกจากโรงงานไปอยู่ออฟฟิศ
ใช่
ก็ไม่ได้ต่างจากเดิม
คราวนี้ก็ แต่ก็จะเจอคนเยอะขึ้นหน่อยเป็นเพื่อนร่วมงานในออฟฟิศเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ไปนั่งทำงานกับเขาแบบ จิวเวลรี่อ่ะนั่งดูเพชรดูพลอยไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่ะ เออ
เราก็แบบไม่อินอ่ะถ้าพูดตรงก็คือไม่อินแหละแต่ว่า
อืม ไฟบังคับอ่ะ
มันก็คือไฟบังคับถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งทำงานกับเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็น่ารักอ่ะเขาคือเขาอยากให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นอ่ะเขาก็เลย
อืม อืมอืมอืม จ้ะ อ่าเขาก็ดูแลพยายามอืม
ดึงเราไปทำงานกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานด้วยกันก็ดีอ่ะแบบ
อืมอืม อ่า
ช่วยเหลือเราอะไรอย่างเงี้ยคอย
อืม
support เราช่วย
นี่ถ้าได้ฟังมามันยังไม่ใกล้สักนิดเลยนะพี่บอย
ไม่ใกล้เลยไม่ใกล้เลยแล้วก็ทำงานออฟฟิศไปทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยติดต่อต่างประเทศสมัยก่อนยังไม่มีอีเมลไม่มีอะไรนะเป็นแฟกซ์
เออ อืมอืม อ่าใช่
เมืองนอกเขาจะแฟกซ์มา
อ่าแล้วเราก็ปุ๊บแล้วก็ตอบกลับไป
ว่า อันนี้สมมุติว่าโรงงานเนี้ยโรงงานของบริษัทของญาติเนี่ยเขาจะแบบผลิตจิวเวลรี่กับตัวเรือนใช่ป่ะ
อืม อืมอืม
ตัวเรือนที่เป็นแหวนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าแล้วก็มาติด
ทางเมืองนอกก็จะแฟกซ์มาบอกว่า สั่งรุ่นเนี้ยเอาจิวเวลรี่ตัวนี้กับเอาตัวเรือนตัวเนี้ยมา match กัน
อืม อืม
แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งไปให้เขาอะไรเงี้ยเราก็รับแฟกซ์มาแล้วก็
จ้ะ อ่ารับออเดอร์
แล้วก็มาจัดอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องเรียนรู้แต่มันก็เป็นความรู้จนติดตัวจนถึงวันนี้นะ
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
ทำให้เรารู้ว่าอ๋อไอ้พลอยชนิดนี้มันชื่อนี้ชื่อนี้
อ๋อ
amethyst citrine ruby อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำมันก็เป็นความรู้
อ่าอ่าอ่า ต่อให้ไม่ชอบแต่คุณก็ต้องเรียนรู้ในสายงานอยู่ดีเออเออเพราะเราต้องทำอ่ะ
ใช่ใช่ มันก็ทำให้ ใช่มันเจอแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นทุกวันใช่ไหม
เออเออ
เราก็เลยได้เรียนรู้ไอ้พวกเนี้ยเป็นเหมือนความรู้แบบ
อืม ติดตัวไว้
ประดับใช่ติดตัวไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วทีนี้มันมาใกล้ยังไงเนี่ยกับนักร้องบอย Peacemaker ไม่เห็นมีทิศทางเลยพี่บอย
คือมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เลิกงานเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนอ่ะชวนไปงานแต่งงาน
อืม
ชวนไปงานแต่งงานเพื่อน
จ้ะ
เราก็ไปงานแต่งงาน
อืม
ก็ใส่เสื้อเชิ้ตไปเลิกงานแล้วก็ไปเลยล่ะแล้วก็ไปทำงานไปงานแต่งงานกันแล้วก็
อ่า อืม
พอหลังจากงานแต่งงานในโบสถ์อ่ะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไป after กันที่ร้านอยู่ร้านหนึ่ง
อืม
ซึ่งมีเพื่อนของเขาอ่ะเล่นดนตรีอยู่
อ๋อโอเค อืมอืม
อ่า
ก็เหมือนไปต่อจากเสร็จจากงานอ่ะอ่าอ่า
ใช่ก็ไปต่อกันอะไรเงี้ยก็ไปร้องเขาก็เลยแบบเฮ้ยขึ้นไปร้องเพลงดิ
อืม อืม
เพราะเขารู้ไงว่าเราร้องเพลงแบบพอได้อะไรเงี้ยเขาก็ขึ้นไปร้องขึ้นไปแจมกับเพื่อนคนนี้สิอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม จ้ะ เออเออ เออเออเออ
ก็ขึ้นไปก็ร้องเพลงเนี่ยที่ว่าง
ที่ว่างอ่า
ก็ร้องที่ว่างพอร้องเสร็จปุ๊บไอ้เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ทำอะไรอยู่ทำงานบริษัท
อืม อืม
มาร้องเพลงกลางคืนด้วยกันไหม
เพลงนี้เพลงเดียวชวนเลย
ใช่ เขาชวนเลยเขาบอกเฮ้ยมาร้องเพลงกลางคืนด้วยกันไหมเนี่ยเพราะว่า
อ๋อ เราก็คงเล่นตัวละมั้งเราเล่นตัวแล้วดูแล้ว
เราก็ไม่กล้าไงเพราะเราไม่รู้ว่า
เออว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
เฮ้ย เราไม่รู้ว่ามันยากง่ายแค่ไหนแล้วเขาก็เลยแบบเฮ้ยลองดูก่อนสักวันนึงอะไรเงี้ยเราก็ลอง
อ่า อืมอืม หลังจากเลิกงานก็ลองไปลองดู
ใช่ ใช่แล้วเขาบอกว่าเนี่ยพอดีว่าร้านเนี้ยเขาเพิ่งเปิดแล้วเขายังไม่มีนักดนตรี
อ่าอ่า
แล้วตัวเขาเองอ่ะมาออดิชั่นแล้วผ่าน
อ๋อ
แต่ตัวเขาเองอ่ะร้องคนเดียวอยู่3ที่
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเขาอยากจะแบบ
เล่นกีตาร์ไปด้วยแล้วเขาก็เลยอยากมีคนมาช่วยอะไรเงี้ย
หนักเกิน หาตัวช่วยหน่อยอืม
เราก็เลยไปร้องคนคนนั้นก็คือพีท
อ๋อพี่พีท Peacemaker นั่นเองอ๋อ
ใช่พีท Peacemaker
ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ไม่เคย
ไปเจอกันวันนั้นเลย
ไปเจอกันมานะเป็นเพื่อนของเพื่อน
อ่าก็เลยเป็นแล้วเว้ยเริ่มขยับมาใกล้ละ
เป็นเพื่อนของเพื่อน ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลิกงานเสร็จใช่ปะเราก็นั่งรถมาร้องเพลงตรงถนนเชื้อเพลิงอะทำงานอยู่พระราม3
อืม อ่าอ่า เอาไม่ไกลไม่ไกล
แล้วก็นั่งรถมาเอามันก็ใกล้เว้ยโอเคนี่
อืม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 
อะไรเงี้ยแล้วก็พอเลิกงานเสร็จเราก็ไปร้องเพลง
ยุคนั้นได้กี่ตังค์พี่บอย
แล้วเป็นนักร้องที่แต่งตัวดีที่สุดแล้วเพราะว่าใส่เสื้อเชิ้ตทุกวันสแล็ก
อืม เชิญสแล็ก
โอ้แต่งตัวโคตรดีเลย
<laughs> ยุคนั้นได้กี่บาทโชว์หนึ่ง
วันแรกเนี่ยได้400
หุย400นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ 20ปีที่แล้วอ่ะ
400 บาท 400 บาท
เออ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 
พีทเขาเป็นคนเก่งมากในการเรียกราคา ต้องบอกว่าพีทเก่งมาก เคยได้เยอะที่สุดคือ 3,000 ต่อวัน
อู้
นักร้องกลางคืนอ่ะ
เฮ้ย3,000นี่เหมือนอีเวนต์เลย นะ
folk song อ่ะ
เออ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 
เขาก็เนี่ยความสามารถเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเค
เราก็ เป็นอย่างเงี้ยทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเราก็ขึ้นแต่เท้าความกลับไปก่อนนิดนึงนะพอเหมือนขึ้นไปออดิชั่นอีกร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดเนี่ย
อืมอืมอืม อ่าอ่า อ่า
เจ้าของร้านบอกว่าจ้างเลย
อ๋อ
ก็ร้องเพลงเดียวกัน
อ่า
ร้องเพลงเดียวกัน
นี่คืออีกร้านหนึ่งแล้วนะอ่า
อีกร้านหนึ่งละอีกร้านหนึ่งที่แบบเฮ้ยวันพรุ่งนี้มาไหมมาลองมาออร้านนี้ไหมมาออดิชั่นร้านนี้ไหม
อืม อ๋อที่พี่พีก็ชวนเนี่ยนะเออเออ
ใช่แล้วเดี๋ยวร้านก็เพิ่งเปิดเดี๋ยวเขายังไม่มีนักร้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ
เออเออ
นัดเราไปเหมือนให้เราเหมือนแบบไปเที่ยวก่อน
อืมอืมอืม
แล้วก็เหมือนเรียกเราขึ้นไปร้องอะไร
อ่า
พอเจ้าของร้านเห็นเจ้าของร้านบอกว่าพรุ่งนี้มาได้ไหม
เอาละโอเคทีนี้คิวเพิ่มแล้ว
พรุ่งนี้มาได้ไหมก็เลยเนี่ยได้400 บาทนี่แหละ
อืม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 
เขาก็เลยจ้างเราตั้งแต่วันแรก
อ่าเท่ากับว่าตอนนี้มี2ร้านแล้วเนี่ยใช่ไหมก็คือเป็นคิวที่แบบเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ทำงานกลางวันด้วย
ใช่ใช่ ใช่แล้ว ทำงานกลางวัน
ตกดึกก็ไปร้องเพลง
ตกก็ไปร้องเพลงก็เป็นอย่างเงี้ยทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆมันก็เลยเริ่มขยับใกล้กับสิ่งที่เราชอบ
ที่เราฝัน
สิ่งที่เรา
ที่เราตั้งเป้าไว้อ่า
ใช่แต่ก็ยังไม่เคยคิดนะว่านักร้องกลางคืนอ่ะ
มันจะ
มันจะไปเป็นนักร้องได้
turn ไปเป็นศิลปินได้ยังไงใช่ไหม
ใช่มัน
มันก็ไกลอยู่นะ
เพราะนักร้องกลางคืนมันเยอะมากเลยนะทั่วประเทศอ่ะ
ไม่แต่มันก็ยังดีกว่าไปเป็นช่างซ่อมแอร์ไปเป็นจิวเวลรี่ไงมันก็ยังเข้ามาอยู่ในทิศทางอะเออใช่
มันก็ยังอยู่ใน loop ที่มันเป็นแบบ
ยังพอมีโอกาสไงพี่บอย
ใช่มันยังอยู่ใน loop อย่างนั้น
อ่ะแล้วทีนี้โอกาสมันมาเมื่อไหร่
มันเริ่มร้องเพลงไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆจน
อืมอืมจ้ะ
บางอาทิตย์เนี่ยเราร้องแบบ5 ร้านนะครับ
อ๋อ5 วันนี้เลยอะ
คือเรากลายเป็นว่าเราเริ่มเล่นเราทำงานเสร็จประมาณ5 โมง
อืม
ร้านแรกที่เล่นเนี่ยทุ่มหนึ่ง
อ่าหัวค่ำก่อนเลย
เสร็จทุ่มหนึ่งจนถึงประมาณ3 ทุ่ม
จ้ะ
พอ3 ทุ่มเสร็จอีกที่หนึ่ง3
มูฟ
ทุ่มครึ่งถึง5 ทุ่ม
อืมอ่าเว้ยนักร้องวิ่งเลย
5 ทุ่มเสร็จไปเล่นอีกที่หนึ่งจนถึงเที่ยงคือ3ที่แล้วกว่าเราจะนอนตีหนึ่ง
<laughs> อืม ตีสอง
ตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยแล้วต้องตื่นมาทำงานตอนเช้า8
อ่า
โมง
เอาละ
มันไม่เหมือนโรงเรียนแล้วที่เข้า11 โมงได้ไง
ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม
เออใช่ใช่
มันก็เลยเริ่มรู้สึกว่าร่างกายมันไม่ไหวละ
อืม
ก็เลยตัดสินใจเดินไปลาออก
อ่าละ
จากญาติบริษัทของญาติ
กลายเป็นว่าจากพนักงานบริษัทกลายเป็นนักร้องกลางคืนเต็มตัวแล้วเป็นอาชีพแล้ว
ใช่ ก็คือถ้าเอาจริงคือตอนนั้นอ่ะมันตัดสินใจด้วยอารมณ์แหละมันไม่ได้เหตุผลหรอกเพราะว่าเราอายุ19เองไงพออายุ 19มันไม่มีอะไรที่ต้องคิดเยอะอ่ะ
นั่นน่ะดิ อืม มันเอาแค่แบบตรงหน้าที่เห็นเนี่ย
มัน ใช่มันไม่มี คิดหน้าคิดหลังครอบครัวจะอยู่ยังไงแล้วความมั่นคงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเออเออ เออเออเออ ก็เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก่อน
เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเลย
อืมจ้ะ
กูรักการร้องเพลง
เอาละ
กูชอบร้องเพลงละแล้ว
อืมลุย
มันได้เงินเยอะไง
อ่า
คืนนึงได้แบบ
3 ล้านนี่ก็
3 ล้านนี้ต้อง
2,000แล้วนะ
มัน 1,000 2,000 น่ะ
เออ 1,200ไหนไม่รวมทิปอีกนะ
เดือนนึงก็ต้อง ใช่เดือนนึงนี่เดือนนึงก็มีแบบ
อืม
5-6 หมื่นอะไร
เออเออ
ในช่วงอายุ19อ่ะ
เยอะมากพี่บอย
ใช่แล้วเราก็แบบ
เอาละตรงนี้แหละ
มันก็คงชัดเจนมากตอนนั้นอะว่าแบบเฮ้ย
อ่าอ่า ใช่ละมาถูกทางละเออ
เรามาทางนี้ดีกว่า ก็ตะเวนร้องไปเรื่อยๆตะเวนร้องไปเรื่อย
ไปทั่วเลยทีนี้ อืมอืมอืม
ร้านแรกอะที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังว่า
อ่า
ผมไปออดิชั่นวันแรกแล้วเขาเอาเลย
อ่าอ่า
ก็คือเราร้องกับเขามาจนครบรอบ1 ปี
อืม
เขาก็จะให้พวกนักร้องกลางคืนในร้านเนี่ยไปทำเพลงมาคนละเพลง
อ๋อ
แล้วเขาก็มารวมใส่ซีดี
แล้วมาขายลูกค้า
แล้วเขา เอามาแจกในวันครบรอบ
อ๋อหมายถึงว่า anniversary ร้านอย่างนี้
anniversary ร้านเอามาแจ
อ่ะก็มี 10วงก็10เพลง
กทุกคน แล้ววันนั้นเนี่ยมีคอนเสิร์ตของวง Friday I'm in Love
โอ้พี่บอยไตร
พี่บอยไตรไปเล่นที่ร้าน
บอยไตร อ่าอ่าอ่า
ทีมงานเบเกอรี่เขาก็มาเต็มร้านเลย
เต็มเลย อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นวงที่เล่นก่อนเวลา
อ่ะวงเปิด
วงเปิด
โอ้แล้วเราชอบพี่พอไอยพี่โจวงพอสอยู่แล้วเบเกอรี่ด้วย
เราชอบพี่โจ้ใช่ แล้วเราอ่ะปกติแล้วอ่ะไม่ต้องมีคอนเสิร์ตอ่ะเราก็ร้องเพลงของพอสประมาณ6 7 8เพลงที่แบบไม่ได้แบบ mass มากอ่ะเพลงลึกๆเราก็ร้องอะไรอย่างเงี้ย
เพลงลึกๆอ่ะเออเออ อืม
ร้องจนแบบทีมงานมันก็แบบงงอ่ะ
อืม
ว่าแบบเฮ้ย
เฮ้ย คล้ายว่ะ
มันก็ไม่เราไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นอะคล้ายไม่คล้ายแต่เราชอบพี่โจมาก
อืมอืม อ่านึกออกมันก็แบบไป input อ่ะมันเป็น
accent สำเนียงต่างๆอ่ะสำเนียงต่างๆเราก็คงแบบ
input อ่ะอ่าอ่า อืมอืมจ้ะ
คงได้มาอะไรอย่างเงี้ย
นึกออก เออ
แล้วเราก็ร้องเพลงเขาเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
จนทีมงานเขาอะแบบผมเห็นนะในขณะที่ร้องก็เหมือนแบบมาชะเง้อมองอะไรเงี้ยแต่เราไม่คิดอะไร
อ่าอ่า อืม
ไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็คงได้ซีดีแผ่นนั้นอะ
อืม
ที่แจกวันนั้นอะ
อ่าที่ทางร้านแจก
กลับไปด้วยเพราะว่าเขามาในวันนั้นใช่ไหมครับ
กลับไป จ้ะ
งานวันนั้นก็จบไปไม่มีอะไรนะผมร้องเสร็จผมก็ไปทำงานร้านอื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไร อ่า
จนวันรุ่งขึ้น ผมก็มาร้องที่นี่อีกหัวค่ำ
อืมอืมอืม
ทุ่มหนึ่ง
ก็ร้านประจำเราแหละ
ก็ร้านประจำผมก็มาร้องทุ่มไม่แบบยังไม่ค่อยมีคนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะผมเห็นแบบเดินมาแบบพอร้านเป็นกระจกใช่ไหมผมก็เห็นเขาเดินมาแต่ไกลละ
อืม อ่าอ่า อ่า อืม
ผมบ๊อบบ๊อบใส่แว่นขอบดำๆหนาๆแล้วก็ใครนะ
อืมอืม อืม
ก็เดินตรงมาหาผมที่หน้าแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ จังหวะที่ยื่นผมถึงรู้ว่านั่นคือพี่ สมเกียรติ
สมเกียรติซีมิก
ใช่
เดี๋ยวนะคือพี่บอย
เท้าความหน่อยเท้าความนิดนึงว่าพี่สมเกียรติเป็นใครเดี๋ยวน้องๆเขาเกิดไม่ทัน
นี่ก็ไม่ทันนี่เพิ่ง26เองปีนี้ <laughs> สมเกียรติซีมิกคือพ่อมดเพลง mix ของยุคหนึ่งเลยยุค 90 เลย
ถ้าสมัยนี้ก็คือดีเจที่เขาดังๆที่เขาเอาเพลงมาทำกันดังๆ
อ่ะถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องยุคก่อนก็จะมีที่เขาทำพวกเพลงเผลอ
เอาเพลงลมหายใจมาทำเป็นแบบให้มีจังหวะ
ลมหายใจ อะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบเป็นคู่คิดกับพี่บอยโกสิยพงษ์พี่สุกี้อะไรแบบนี้สามสารเสือของเบเกอรี่มิวสิกยุคแรก
ใช่สามทหารเสือ ใช่แล้วใช่แล้วครับ
ว่ายื่นโทรศัพท์มาทำไมอ่ะ
ยืนก็ให้เราคุยกับเจ้าหนี้เขาอะไรอะ
ใช่
ฮะ
มันยื่นหมายถึงว่ายื่นมามันต้องมีเหตุสิว่าคุยกับใครอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ใช่ให้เรากดเบอร์โทรศัพท์เรา
อ๋อขอเบอร์
ใช่
อืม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 
ก็เดินมาแล้วก็ยื่นโทรศัพท์แล้วก็เขาพูดว่าขอเบอร์หน่อยผมก็ร้องเพลงอยู่ไง
อืม
ผมก็กดเบอร์กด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 
โอ้โหพี่สมเกียรติ
กดเบอร์ไม่มีมารยาทเนาะเป็นคนไม่มีมารยาทรู้ว่าเราร้องเพลงอยู่เลยมา
ไอ้ตรงเนี้ย
ทำแบบเนี้ย
กูเอาออกแล้ว
อ๋อเอาออกจากรายการไป
เอาออกอากาศ
ทุย
อ่ะกดเบอร์ให้เข้าไป
ก็ให้เบอร์ไปเขาก็เดินกลับไปเราก็งงอะไรวะ
อืม ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอวะงงมาก
แต่วันนั้นพี่บอยไม่รู้ใช่ไหมว่าคือพี่สมเกียรติหรือว่าเห็นตอนที่มาถึงหน้าเราแล้ว
พอเขาเริ่มเดินมาเราเริ่มเห็นทรงแล้วใช่แล้วล่ะเพราะการแต่งตัวเขาหรือผมเขาหรืออะไรเงี้ยมันเป็นใช่มันเป็นสไตล์เขาอะ
อ่าโอเค พิเศษมากไม่เหมือนใครเลย โอเค แต่ก็ให้ไป
ก็ให้ไป
อืม
ใจง่ายเราก็ให้เขาไป
อืม
ก็หลังจากนั้น2-3 วันครับก็มีทีมงานเบเกอรี่โทรมาบอกว่า
โทรมา อืม
พี่บอยโกสิยพงษ์อยากคุยด้วย แต่พอเพลงเหงาเนี่ยโอ้โหมันไปทั้งประเทศเลยอะมัน
เออจริง
ผมอะขนลุกอีกแล้ว
อืมเอาแบบ best XI ให้เราหน่อย ตลอดกาลในดวงใจสเปอร์ในดวงใจพี่บอย
XI เหรอ
Peacemaker 11 ตำแหน่งระบบอะไรดี